ครับผมก็ <laughs> โอเคครับผมก็สวัสดีทุกผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดในเวอร์ชันในเมอร์ทุยในเวอร์ชันนะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งจุดสิบแปดจุดหนึ่ง กันอีกแล้วนะผมใน อี พี ที่สองกันนะครับผมก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมเราจะไปทำอะไรกันดีครับ
ไปหาแร่ครับ
ผมคิดว่า อี พี นี้เราน่าจะไปหาแร่อ่าแล้วก็จะเป็นอ่าอ่า <laughs> ไปประตูนรกกันดีไหมเดี๋ยวสร้างประตูนรกกันโอเคนะผมไปหาเพชรให้เจอนะครับผมเพื่อครับ
ผมว่า
pickaxe เพชร
เราต้องต้องไปหาแร่เยอะๆเพื่อมาสร้างเกาะก่อนนะครับก่อนจะไปนรก
ใช่ได้ครับผมโอเคงั้นก็เอาที่สบายใจเลยแล้วกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็เอเปกก็ได้ทำบ้านแบบชั่วคราวนะครับผมโดยการปลูกต้นไม้รอบๆแล้วก็สร้างเอานะครับผมโอเคก็แล้วก็ผมก็ได้สร้างไอ้เจ้าฟาร์มวัวไว้นะครับผมแล้วก็มีฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มข้าวไว้นะครับผมนอกรอบเมื่อกี้นะครับผมแล้วก็ไปขุดเหมืองมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็เจอเหมืองใหญ่เลยนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอตัวเก็บไอ้ sugar cane ก่อนแล้วกันโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมขอทำฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับเอเปกสามสี่ห้าเชี่ย
โอเคครับ ผมก็ทำการมาขุดดินเพื่อไปปรับพื้นดินที่หน้าบ้านนะให้มันเท่าๆกัน
โอเคเดี๋ยวผมขอทำฟาร์มแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ค่อยจะไปลงเหมืองกันหนึ่งสองสามสี่โอเคปลูกมันฝรั่งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมก็ไปนอนก่อนเอ้ยเพิ่งดิเดี๋ยวขอฟาร์มอ้อยนิดนึงโอเคเรามี torch อยู่นิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมขอปัก torch ก่อนแป๊บนึงนะเปกทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
พื้นดินที่หน้าบ้านมันเท่ากัน
เขากำลังทำพื้นดินอยู่นะครับผมทุกคนส่วนผมก็ทำฟาร์มสายทำฟาร์มอ่ะนะ
ผมสายขุดสร้าง <laughs>
หวัดดีหวัดดีฮะ หวัดดีฮะหวัดดีฮะเดี๋ยวผมขอปัก torch ไว้อีกสักหน่อยแล้วกันเนาะมาอีกแล้วเหรอไอบี้โอ้โหชิบะชิบะชิเชี่ยแหลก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 เดี๋ยวเออเออ โอ้โหทำไมแหลกจังวะ
รีบนอนไหมฝนมันหยุดตก
โอเคไปไปนอน คือมันน่าจะแหลกเพราะเน็ตอ้าว
พูดปุ๊บหยุดปั๊บ ฝนโอ้
สัตว์ ฝนมึงหยุดแล้วไม่เป็นไรนะครับผมไม่นอนละ โอเคนะครับผมก็
นะครับยาวๆคืนนี้ครับไม่นอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมืองเหมืองที่ผมลงไว้ ตรงก็ประมาณนี้นะเนี่ยเนี่ยเหมือง คือเว้ยผมขึ้นมาขึ้นมาจากเหมืองอะตรงเนี้ย แล้ว creeper แม่งสองตัวมันระเบิดใส่ผมบุ้มบั้มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ไอ้เหี้ยแบบ อะไรของมึงวะ creeper เอ้ยนอนนอนก็ดีนะนอนก็ดีมากลับมานอน ขอนอนก่อนและกันนะครับผมทุกคน โอเคครับผมตื่นขึ้นมากับเช้าวันใหม่ที่
ไม่เอา
สดสวยนะครับผม
ปลดไฟนะฮะ
แล้วผมก็ให้อาหารวัว เช่นเคยนะฮะ คือในวัวในส่วนนี้
เราจะไปขุด
ทำไมเสียงวัวแม่งแรงอย่างวะ แป๊บนึงนะ เสียงวัวมันแรงเกินไป โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปลงเหมืองก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะเตรียมของก่อนตะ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 ตุ้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมของนะ โอ้โหทำไมแหลกอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงเหมืองก่อน เอ่อแล้วกันนะเดี๋ยวผมผมคิดว่าผมขุดลงไปเลยดีกว่า อืม โอเคครับผมขุดลงไป ขุดลงไปครับขุดลงไปแล้วก็ขุดลงไป ผมคิดอ่าผมคิดว่าวันนี้น่าจะได้เพชรนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้เพชรสักก้อนหนึ่ง โอเคลงมา ไป เนี่ยผมขุดเหมืองมาเว้ย แล้วก็ ลงไป ปึ๊บ อ่าขุดมาขุดมาแล้วผมก็ได้ยินเสียงเนี่ย ได้ยินเสียงน้ำตรงเนี้ย ไอ้เหี้ยแล้วคือแบบ ดูดิ ดูนะโผล่ออกไปปึ๊บ เจอเหมืองเว้ยแล้วไม่หนำซ้ำผมโผล่มาฝั่งนี้เว้ย ปึ๊บ โอ้โหเป็นเหมืองใหญ่อ่ะทุกคนดูดิ แล้วก็มีเหล็กมีอะไรเยอะแยะด้วยนะครับมีไอ้นี่ด้วย แล้วก็ โอเค ผมจะเริ่มขุดเลยละกันนะครับผมทุกคนแต่ว่าผมไม่เจอเหล็กนะ เจอแค่อะไรก็ไม่รู้เอ้ยไม่ใช่เจอเหล็กดิเจอไม่ใช่ไม่ได้เจอเพชรนะผมผมเจอแค่ไอเนี่ยไอเหล็กอะ iron เจอแค่ iron จะเจอเพชรไหมเนี่ยอยู่ตั้ง Y หกนะเอ้ยไม่ดิเอ่อเวอร์ชันนี้มันติดลบแล้วนี่หว่า Y อะ จริงไหมน่าจะใช่เพราะว่าเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด เท่าที่ดูมามันติดลบแล้ว มันจะมีพวกวายติดลบแล้วเพชรมันจะลงไปลึกมากเลยทีเนี้ยเราต้องขุดลงไปลึกอีก ใช่ไหมวะเท่าที่ไปดูมานะ อุ้ยเชี่ยสองตัวเลย เฮ้ยได้แครอทแล้วว่ะไอเป็ก
อืม
ได้แครอทว่ะเจอซอมบี้
เดี๋ยวเดี๋ยว แค่เราเนี่ยได้จากไหนอะ
แคสได้ซอมบี้ซอมบี้
อ๋อซอมบี้ drop เหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้ซอมบี้ drop แครอทมาหนึ่งอันเชี่ยโคตรดีเลย โอเคเดี๋ยวผมขอเข้ามาดูฝั่งนี้ก่อนละกันเนาะ ไม่มีอะไรครับผมทุกคนทางตันนะครับผม โอเคพยายามอย่าตายนะเพราะว่าอ่าถ้าเกิดว่าเรามีเวลอะเราสามารถเอาเวลไปไอ้นี้เว้ยได้เว้ย เอา enchant enchant หาของดี
อืมมันอยู่ไหนอะ
ๆฮะ
enchant อยู่ไหน
ก็ยังไม่สร้างไง ก็รอสร้าง enchant โต๊ะ
อ๋อ
enchant อะ
เออก็ดี
แล้วก็เจอเหล็กเออผมเอาเหล็กก่อนดีกว่า ผมคิดว่าไอเป็กน่าจะต้องการชุดเกราะเหมือนกัน
ใช่
น้องเป็ดใส่ชุดเกราะ เป็ดเหลืองด้วยนะไม่ใช่อะไร คือ อืมเราจะได้ประตูนรกไหมครับผมวันนี้
งั้นเราก็ไปหาประตูนรกที่มัน พังอ่ะแล้วก็ไปสร้างต่อให้เสร็จ
เฮ้ยมันหายากอยู่นะไม่ใช่ว่าหาง่ายๆ ทำไมรู้สึกว่าตรงนี้มัน น่าลงจังวะ ไม่ดิมันไม่น่าลงเลยแต่กูลงมาทำไมอยากรู้ เนี่ย เฮ้ยเจ็บ
เออมีแร่เยอะไหม
ผมไม่ลงไปต่อดีกว่าผมกลัวผมตายป่ะ
แร่แร่เยอะ แร่เยอะหรือเปล่าข้างล่าง
เยอะอยู่เยอะอยู่ขุดเมืองมาเจอเมืองเฮ้ยตรงนี้น่าจะมีเพชร เฮ้ยได้ยินเสียงลาวาด้วยอุ้ยเชี่ยเจอ creeper สวัสดี creeper สวยแล้วเปิดตรงนั้นแหละมึง ทำไมเจ็บแขนวะเออผมเกลียดอ่ะเวลาที่แบบ เล่นเกมแล้วแม่งเหงื่อออกตรงมือแล้วแม่งไหลไปถูกตรงเหลี่ยมของโต๊ะเจ็บชิบหายเลย
Nope.
สงสัยผมต้องเปลี่ยนใหม่ละ สวัสดีฮะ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 ตุ้มสวย เฮ้ยเจราพิชยาชูรี ลาพิชลาพิชลาพิชเชี่ย skeleton นี่เอาไงกับกูฮะเอาเอาไงกับกูวะ skeleton เหรออุ้ยเจ็บ พี่โหดแล้วไอ้น้อง อย่ามาริอาจจะสู้กับพี่นะ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ข้าก็ยังไม่รู้เลยว่าข้าเป็นใคร
อ้าว
แล้วกูจะพูดทำไม แป๊บนึงได้ lapis ว่ะ สี่บล็อกนะครับผม lapis สี่บล็อกสี่บล็อก เมื่อกี้เจอเหล็กอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออใช่นี่เหล็ก พูดถึงโควิดเนาะช่วงนี้ก็คือไม่ได้ถ่าย vlog เลยนะผมทุกคนไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ เดี๋ยวรอไปกินเลี้ยงก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมน่าจะถ่าย vlog แบบจริงๆจังๆแล้วเริ่มทำจริงๆจังแล้ว YouTube นะครับ ก็คืออาจจะ cast เกมควบคู่ไปด้วยแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะทำช่องแยก อยากจะทำช่องแยกในการ cast เกมแล้วก็ช่องนี้ก็เป็นช่อง vlog ไปเลยอย่างเงี้ย เป็นไลฟ์สไตล์ประมาณนี้ แต่ว่าต้องน่าจะได้ทำแบบจริงๆจังช่วงจะมหาลัยปิดเทอมอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ผมน่าจะยังไม่ได้ทำแบบจริงๆจังเนาะ
ค่อย ว่าง
อะไรนะเป็ก
วันนี้ก็จะไม่ค่อยมีเวลาว่างใช่ไหม
ใช่
ก็ออกไปไหนก็ไม่ได้ด้วย
เนื่องจาก อืม แล้วก็เพื่อนบางคนก็เขาก็อ่านหนังสือทุยไม่อ่านไม่เห็นผู้งานสักทีเหี้ย
อ่านเลย มืดแล้วนะฮะข้างบน
ไม่เป็นไรผมไม่เอาเตียงลงมาคุณทำอะไรไปก่อนเลย
โอเค ผมก็จะจัดโปรงจัดบ้านแถวนี้นะฮะ
โอเคนะผมทุกคนตอนนี้ผมก็ เวลาทาผีที่เหมืองแห่งหนึ่งทุยสัตว์ไม่ใช่ละ ก็ได้เหล็กเยอะเลยนะตอนนี้ได้เหล็กมาหนึ่งชุดกว่าๆแล้ว ผมขอฆ่า Enderman ก่อนนะครับทุกคน เชี่ย Enderman ตีแรงว่ะ มึงไม่ drop อะไรให้กูด้วย เยี่ยมแจ่มแมวไปเลย ไม่เจอเพชรเลยนะ อุ้ยจิบจิบจิบใจ ใจเย็นไอ้สองอย่าตกไปนะ หายากเกินเพชรอะบางที เฮ้ยเจอ เจอเพชรแล้วผมทุกคนหนึ่งเม็ดนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงของดู achievement ก่อน achievement ของผม ขุดเพชรได้ยัง ใช่ achievement ผมขุดเพชรได้แล้ว ต้องการสามเว้ย ห้าก็ดี
เกี่ยวไม่ได้
โถ มีเม็ดเดียว จอยเลยกู เจอเพชรประมาณลบหนึ่งอ๋อลบหนึ่งเพชรจะอยู่ประมาณลบหนึ่งนะครับผม ผมขุดไอ้อ่า lapis ไม่ใช่ lapis เดส redstone เผื่อได้ทำวงจรนะฮะ แต่ว่าเดินไปเดินมาอยู่เนี่ยคือไม่ไม่เจอเพชรเลยนะ ช่วงนี้ก็ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะมันสะท้อนกลับมาอีกเหมือนเดิมแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดมีเสียงไมค์สะท้อน <laughs> ก็ผมก็ไม่รู้จะแก้ตรงไหนนะฮะก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ ต่อไปเลย ช่างมันครับช่างมัน แต่หลายคนก็อาจจะฟังเสียงแค่เสียงผมก็แล้วกันเนาะไม่ต้องไปฟังเสียงไมค์สะท้อนนะฮะ อย่าตำหนิด้วยขอร้องไม่มีตังค์ไอ้สัส <laughs>
<laughs> โอ้โห เช้าแล้วนะฮะเช้าแล้ว
คือตอนนี้คือ กูไม่เจอเพชรเลยกูเจอแต่ลาพีช ซึ่งกูเจอเพชรแค่เม็ดเดียว นะ ต้องการเพชรเยอะกว่านี้ เออตาม
แล้วผมก็จะไป เดินผจญภัยเพื่อจะไปหา บูลลี่บูลลี่อะไรล่ะเบอร์รี่
เบอร์รี่บูลลี่
เออ เบอร์รี่มันอยู่แถวไหนอะ
เฮียพูด เอ่อป่าสนไหมป่าสนน่าจะมีบูลลี่เอ้ยบูลลี่
อ๋อ <laughs> เอาแล้วไงก็ติดบูลลี่แล้ว ก็คืออยาก
ป่าสนน่าจะมีเบอร์รี่เยอะนะฮะป่าสน
อยากจะได้มาเพราะว่ามัน มันแบบ ผลิตเรื่อยๆอ่ะมันกินได้ด้วยนะฮะแล้วก็เกิดเร็วด้วย
แต่แต่มันมีข้อเสียนะ คือเวลาโดนอ่ะมันจะเจ็บมันจะเสียเลือดด้วย
อือฮึ
แต่ว่าอาหารเราก็มีจำไม่ไม่จำกัดแล้วแหละช่วงนี้เพราะว่าเราหนึ่งแหละคือมีฟาร์มมีอะไรแล้ว แล้วก็เพิ่งได้แครอทมาด้วยแล้วก็มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วยตอนเนี้ย ก็คืออาหารไม่จำกัดละ
ใช่ถ้าหิวก็ ก็เดินไปหมู่บ้าน
ใช่
ไปขโมยนะฮะโอ้ เร็วซะจริงนะพวกเราเนี่ย
นี่เขาไม่ได้เรียกว่าเร็วเขาเรียกว่าเก็บผลประโยชน์ไว้คืนในรอบหน้าเขาเรียกว่าแบบนั้นมากกว่า จะเรียกว่าเร็วดิ
จะคืน อ๋อจะคืนอยู่เนี่ยอ๋อเดี๋ยวเราจะไปบูรณะหมู่บ้านแทนการที่เราเอาเสบียงของเข้ามานะฮะ
คืนดิ คืน ใช่ ใช่แล้วคิดดีสุดท้ายก็ไม่ทำเหี้ย <laughs>
<laughs>
คือตอนนี้กูหาทางกลับไม่เจอ ทางกลับอยู่ทางไหนวะ ขอร้องทางกลับ เชี่ยหาทางกลับไม่เจอ
มันหลง
สักก้อนหน่อยสิไอ้สอง ข้าช่างตามหาเจ้ามานานยิ่งนัก แต่เจ้ากลับไม่มีให้ข้าแม้แต่เม็ดเดียวอย่างนั้นเหรอ
ใหม่ให้หายากขึ้นเหรอ
ใช่ใช่ทุกวันนี้แม่งหายากขึ้น
เออใช่ครับเออ เหล็กแต่ก่อนนี่โอ้โหเกลียดกาดแต่ตอนนี้แบบหายาก เพชรยิ่งยากอ่ะ
คือโอ้จะมาจะมาจะ แล้วกูจะโดดใส่ลาวาทำไม เฮ้ยอาหารหมดแล้วอ่ะผมว่าผมต้องกลับบ้านแล้วแหละ น่าจะได้เพชรแค่เม็ดเดียวนี่แหละโอ้จะได้ไปไหมเนี่ยอ่าอะไรนะ ไอ้นั่นอ่ะ เออเออไอเป็กไอเป็กหาไอ้นั่นมาด้วยนะ หาเขาเรียกอะไรวะ อ่าพวกอ่าพวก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  เฮ้ยจำชื่อไม่ได้วะ อ่าพวกอ่าปราสาทพวกอะไรพวกเนี้ยเผื่อเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหาเพชรไม่เจอเราก็สามารถไปหาในนั้นได้ไง
หาพวก
ว้า
ซากปรักหักพังพวกเมืองอะไร
ขออภัยสำหรับเสียงนะครับ ยังจะมาอีกเนาะ ระเบิดไปตรงนั้นเลยมึง ใช่หาพวกซากหาพวกอะไรเผื่อเราเจอเพชรเพราะว่าตอนนี้เราหาเพชรไม่ได้เลยน่าจะได้ขุดเหมืองใหม่ไหม หรือว่าซีดที่กูมีแม่งหาเพชรไม่ได้วะ
เหมือนเรา เหมือนเราเจอถ้ำ
ใช่อย่างน้อยก็ขอสามเม็ดอ่ะให้ได้สามเม็ดดี
ถ้ำก็เยอะ
อืม แป๊บหนึ่งนะครับผมผมหาทางขึ้นกลับบ้านก่อนดีกว่าผมอยากกลับบ้านละ
ตอนนี้ผมเดินอยู่ป่า
คือไม่มีอาหารกินละตอนเนี้ย
เดินอยู่ป่าสนน่าจะไม่เห็นต้นเบอร์รี่สักต้น เจอแต่เห็ด
คือตอนนี้ผมอยากขึ้นไปบนนู้นน่ะแต่ว่า อ่าบล็อกปะบล็อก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 กูก็มีนี่บ่ะทำไมกูไม่ขึ้นวะ
ตอนนี้เรามาโผล่ที่ ป่าหิมะ หิมะอะไรล่ะหิมะนะฮะ อ๋อ
โอเคไป
เพื่อตามล่าออกหาต้นเบอร์รี่
คือ เลือดกูก็ใกล้หมดแล้วมึงก็มาตีกูไอ้เหี้ยเวนเอ้ย ไปกลับบ้านกันดีกว่าครับทุกคน เชี่ยบ้านกูอยู่ฝั่งไหนวะ บ้านกูอยู่ฝั่งไหนวะ
โอ้ my god ตรงนี้มัน
กูจำทางกลับบ้านกูไม่ได้ ฝั่งนู้นไหมวะ
อืม
ไม่ใช่ฝั่งนี้แล้วถูกแล้ว เอ่อ
เฮ้ย เจอเหล็กไปขุดสักหน่อยดีกว่า
บ้านกู กูหาทางกลับบ้านไม่เจอ กูหาทางกลับบ้านไม่เจอแล้วกูก็ลงเหมืองต่อ โดยทั้งทั้งที่กูไม่มีอาหารแดกแล้ว แครอทกูก็กินไม่ได้โอเคกูกิน เนื้อซอมบี้ก็ได้วะ คือก่อนที่จะบอกว่าถ้ำโคตรใหญ่คือ หาทางกลับให้กูก่อน อ๋อเจอแล้ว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 
ตรงนี้
นี่ไงทางกลับบ้าน
อืม
นี่เราต้องขึ้นไปบนนี้เว้ย
ตรงนี้คือแบบ
ใช่ไหมวะ
จะว่ายังไงดีแบบ เป็นหลุมลงแล้วก็แบบข้างในแบบใหญ่มากอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าพึ่งนะข้างในใหญ่มากคือตอนนี้คือกูยังหาทางกลับบ้านไม่เจอ Nope. ทุกคนทางกลับบ้านผมอยู่ทางไหนอะ เชี่ยหาทางกลับบ้านไม่เจอจริงๆนะนี่ นี่อยู่ตรงข้างบนนั้นวะ
อยากได้เอาเหล็กนะฮะ ผมขอลงไปเอาเหล็กสักแป๊บหนึ่ง
ฝั่งนี้ไหมวะ เฮ้ยฝั่งไหนวะ
ตรงนี้เหล็กเยอะมาก
โอ้ยเรามีเหล็กอยู่กองกว่าแล้ว เฮ้ยหาทางกลับบ้านไม่เจอจริงๆ เปกช่วยกูด้วย
<laughs>
ฝั่งนี้ไหมวะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่ นี่แหละฝั่งนี้แหละแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ คือมันจะเป็นห้องโถงใหญ่ๆวิ่งเข้าไป ถ้าจำไม่ผิดอะนะ ดิ่งขึ้นไปเลยดีไหมวะ เหี้ยซอมบี้แม่งก็เยอะชิบหายเลย โอเคทุกคนผมคิดว่า ผมน่าจะทำแบบนี้ดีที่สุดละ เอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมคิดว่า pickaxe ผมน่าจะแตกก่อนขึ้นไปได้วะ เดี๋ยวผมคาครับ pickaxe เพิ่มสักอันก่อนละกันเนาะ โอเคทุกคน ไปดิ่งขึ้นไปเลยละกันนะครับอาจจะมืดหน่อยนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะ
แตกอีกพี่แอกู คือไม่มีอาหารเว้ยไม่ใช่อะไรถ้างั้นไม่กลับหรอกบ้านเนี่ย โอเคขอตัวขึ้นไปสักแป๊บนึงก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดคลิปในช่วงนี้เลยแล้วกันเนาะ โอเคใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า ตอนนี้ผมเดินมาจากบ้านไกลค่อนข้างไกลนะแต่ผมจะจำทางกลับบ้านได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวเราอ่า ไอ้นี่ให้ดู ชี้ไม่อยู่ให้กูกลับบ้านไม่ได้กูจำทางกลับบ้านไม่ได้ ก็เลยต้องปักท่อนไว้เยอะๆ ทุกคนอาจจะข้ามส่วนนี้ไปเลยก็ได้นะเพราะมันก็แค่กลับบ้านเองตอนนี้ผมดิ่งพระสุธาขึ้นไปละ สายดิ่งพระนครทุย หนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะหนึ่งสามสี่หนึ่งสองสาม ผมจะข้ามแล้วนะแต่ยังไม่ได้เจอต้นเบอร์ดี้เลย เฮ้ยโถที่ไหนเนี่ยอย่าบอกนะว่าเอ้ยนี่มัน เฮ้ยเดี๋ยวมี torch มี torch แล้วกูเคยมาแล้ว ช่างแม่งกูขึ้นไปดีกว่า กูเคย ลงมาแล้วเฮ้ยตรงนั้นมี torch มี torch มี torch นี่ไง torch torch นี้จะพาเราขึ้นไปสู่แสงด้านบนหรือไม่ ถุยยังไม่มีอะไรเลยขึ้นไปอีกก็ได้วะ ที่เห็นมันสุดท้ายเราก็ยังได้เอ๊ะ ไม่ถึงอีกเหี้ยกูเห็นดินแล้วกูคิดว่ามันใช่แต่มันไม่ใช่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอดินแล้ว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 ไม่ใช่อีกไอ้เหี้ย ขอโทษสำหรับคำหยาบด้วยนะผมก็ ทำไมมันดิ่งขึ้นไปไม่เจอสักทีวะเจอถ่านด้วย กูไม่ต้องการ ไม่หรือว่าเอาวะเอาถ่านไปด้วยดีกว่าเผื่อได้ใช้เนาะ สุดท้ายเราก็ยังหาไอ้นั่นไม่ได้นะครับผมทุกคน ไอ้ผมวิ่งมาจะเจอแบบเมืองน้ำแข็งอะ อ๋อ เป็นน้ำแข็งโอ้ผมว่าเราลง mod เสริมดีไหมเอาเป็น mod dungeon อะไรพวกเนี้ยเขียดีไหม แต่ว่าน่าจะลงไม่ได้แหละไม่ดีกว่าไม่ลงแม่งแหละแบบนี้เอาเพียวๆเลย แต่ทำไมมันหาเพชรยากจังอะใครรู้บอกทีนะว่าหาเพชรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหา อ่าไม่ดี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  เฮ้ยทำไมมันลึกจังวะกูลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห กูเพิ่งอยู่ วายร้อย เดี๋ยวนะ กูมาอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ย
<laughs> หลงแล้วทีเนี้ย
แป๊บหนึ่งนะ ไม่คือยังขึ้นไปไม่ถึงไอ้นี่เลยเว้ย ขึ้นมาร้อยกว่าบล็อกแล้วอ่ะ <coughs> อย่าบอกนะว่า
เอาร้อยกว่าบล็อกแต่ยังไม่แต่ยังไม่ถึงดินพื้นดินเหรอ
กูน่าจะอยู่บนภูเขาไหม
<laughs>
ผมคิดว่าผมน่าจะอยู่บนภูเขาเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเจอได้ยินเสียงได้ยินเสียง skeleton น่ะอ่ะผมได้ยินเสียง skeleton เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว เฮ้ยห้าขวบ สเกล สเกล ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นฮะ ใจเย็น
เออเฮ้อ
พี่เป็กกูมาอยู่ที่ไหนเนี่ย โห กูขึ้นมาอยู่บนภูเขา เฮ้ย กูเจอหมู่บ้าน เอาเฮียแล้วกูก็เจอหมู่บ้าน หมู่บ้านใหม่
อ๋อ
แล้วกูค้างไปพักหนึ่ง จริงไอ้สัตว์แม่งหมู่บ้านใหม่ เฮ้ยไม่ใช่หมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านเก่า แต่กูขึ้นมาบนภูเขา โอ้โห กูมาอยู่หมู่บ้านเก่าไอ้เหี้ย
อ๋อภูเขาสูงสูงอ่ะ
เออ
ถ้าภูเขาที่เราจะมาสร้างบ้านแถวนั้น
ใช่เว้ย แต่คือกูอยู่บน ยอดเขาเลยนะเว้ย เหี้ยไม่อย่างสูง โหตกไปตายเลยนี่ แล้วกูจะลงไปยังไงวะ โห เกินบางที เกม เกมไหมครับ โอเคครับผมทุกคนผมก็ลงมาถึง พื้นดินเป็นอันที่เรียบร้อยแล้ว เชี่ยเลือดกูเหลือครึ่งหัวใจ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ต้องการด่วนๆเลยต้องการด่วนๆเลย อาหารอาหารอาหาร ทำไมกูไม่
อุ้ยเดี๋ยว
ทุบไอ้นี่วะ เฮียโอ้โหกูมาอยู่หมู่บ้านได้ไงวะเอเปกนอนได้ไหมมีที่นอนไหม
อืม
ไม่มีใช่ไหม
ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังวิ่งกลับบ้าน
โอเคถ้ากลับบ้านได้ก็นอนเลยนะ แล้วกูมาโผล่อะไรไกลขนาดนี้ เกินไปหรือเปล่าเกม กูว่าอยู่ทำไมกูแม่งขุดตั้งนานทำไมกูไม่ขึ้นมาสักทีวะไอ้เหี้ย โห คือ
ตอนนี้เราอยู่ป่าสน
นี่ไงหลุมที่กูลง ว่าไม่ได้แดกกูหรอกว่า โอเคครับผมทุกคนผมปลอดภัยแล้ว ต่อไปก็รอเอเปกมานะฮะ จะได้นอนกัน
ผมจะกลับถึงบ้านหรือเปล่านะฮะรอดูนะฮะ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอนาย เดี๋ยวรอนายเพื่อน ทำไมวัวกูเต็มคอกเลยวะเนี่ย
ผม ผมไม่รู้ว่าผมวิ่งมาถูกทางหรือเปล่า
ไม่คือตอนนี้วัวกูเต็มคอกแล้ว
<laughs> วิ่งถูกวิ่งถูกทางหรือเปล่าวะวิ่งถูกทางนี่แย่เลยนะ ทำไมไม่คุ้นทางนี้เลยวะ